เป็นจั่งใดบัดนี้
สบายอยู่
ฮะ
พอดีอยู่
พอดีอยู่
โดย
แน่น โอ้ยเนาะ สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็เดินทางมาที่บ้านน้องน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็มื้อนี้ก็สาวนวลก็มีโอกาสแล้วก็ลงมาพ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อวานนี้ทางสาวนวลก็ซื้อชุดนักเรียนมาให้ทางน้องชายเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็กลับไปใส่ไปลองแล้วมันบัดพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ไปเปลี่ยนอีกอยู่ตลาดเซโนพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็มื้อนี้ก็ซื้อชุดนักเรียนคือเก่าหั้นล่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็มาเพิ่มเติมก็คือของน้องน้ำเพิ่นเนาะ โดยจั่งใดก็ให้เพิ่นทดลองเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิพอดีบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ สบายดีล่ะ
สบายดี
เข้าโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้
โดย เข้า บ่
หึ
เข้า เอื้อยไป
เอื้อยไป เจ้าเด้ บ่ได้ไป ป๊า ทรงผมคักแท้เท่แท้ ฮะ เป็นหยังบ่ได้ไป บ่มีชุดอะบ่ไป
โดย
ถ้าตัดผม ป๊า ถ้าตัดผมก็เป็นมื้อพู้น
ไปได้เช้า ไปแต่เลิกเพิ่นอัน
กงตัด
หน่อไม้หังคือเก็บขึ้นบ่แม่ตู้นะ สบายดีหังแม่ตู้เด้อ <laughs> เก็บหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
สบายดี
โดย โดย น้องน้ำได้ใส่ชุดหยังสะไปมื้อนี้
ใส่สิ้นอันคอเกาะหัก
คอเกาะกะมื้อนี้กะบ่มีละเอ้ย มันบ่มีขาย
โดย
ซื้อตามห้าน ห้านเพิ่นว่ามันมีมากับสิ้น เพิ่นว่า มันหยิบมากับสิ้นแต่โรงงานมันพุ้น
โดย
มันบ่มีขายคอเกาะน่ะ
โดย
ก็เลยบ่ได้ซื้อมื้อนี้ ซื้อชุดให้เลย
โดย
ซื้อชุดให้เลย มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิใส่ได้หรือบ่ ก็ลองเบิ่งพี่น้อง อ่ะ ให้น้องลองเบิ่งก่อนนะล่ะ ลองเบิ่งบาดนี้ คือสิได้อยู่ดอกบาดนี้ ซื้อใหญ่กว่าเก่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อวานนี้ก็ซื้อมาให้เพิ่นก็ใส่บ่ได้ เป็นหยังอะนะ ยังคือดำแท้บาดนี้ มือเจ้าบ่ได้ล้างบ่ล่ะ ไปล้างใหม่ ไป <laughs> เสื้อขาวเปื้อนพะแล่นนะ
มันแดง
โอ้ยเนาะ น้องน้ำเอ้ย ต้องได้ซักซะเด้อหั่นเด้อ ซักตากไว้ มื้ออื่นเช้าก็นุ่งได้แหละ
70
75.
70.
เออ ว่าเบอร์มันบ่ โอ้ นึกว่าถามราคานะ ของเจ้านี่หนักสุดของน้องน้ำนี่ ก็คือผืนหนึ่งนี่ 90 แล้วนี่ 180,000 180,000 ของเจ้านะ อ่ะ เจ้าก็ลองใส่เบิ่งก็ได้อ่ะ ใส่เลย อ่ะ พากันลองใส่โลด ซื้อชุดนักเรียนมาให้เพิ่นพี่น้อง โอ้ พอดีงามเนาะน้องน้ำเนาะ ดีบ่
พอดี
โอ้ย พอดี บ่ได้โยกย้ายของน้องน้ำ เอาเสื้อใส่ เสื้อขาวอีก ชุด 180,000 ของน้องน้ำนี่ ส่วนของน้องชายเพิ่น 65 บวก 75 ตกอยู่ 140,000 เนาะพี่น้องเนาะ รวมกันแล้วตกอยู่ 300,000 กว่า ถืกบัดนี้เนาะ พอดีเนาะ เอ้อ เนาะ ย่านบ่พอดีกั้นอยู่ได้นี่ เอาเบอร์ดื่นหั้นนะ เพราะเมื่อวานนี้มันเป็นเบอร์น้อย บางคนก็คือตัวน้อยอยู่ ว่าใส่ซบเข้าไปแล้วบัดเสื้อบัดเขินเนาะ พอดีบาดนี้เอาพับคอเสื้อแน่ ของน้องน้ำคือว่าเสื้อผ้าแบบรุ่นดี เพิ่นว่าของนั่นมาตรฐานเลยพี่น้องเอ้ย ของผู้สาวเพิ่น เออ ใส่ละบัดนี้ สิขัดเป้าอีกอยู่บ่ เอาออกก่อนกะลุมนะ เออ ฮีดลงก่อน แม่น จั่งบ่แตก เอาเสื้อเข้าใน เป็นจั่งใดบัดนี้ ฮะ
พอดีอยู่
พอดีอยู่ แม่น โอ้ยเนาะ ว่าสิเอาเบอร์ 26 สูงจ้ะ มันย่านใหญ่เกิน บาดเจ้าสิรวมแอว ก็เลยเป็นเบอร์ 25 ซะว่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็น 23 เนาะ
โดย
ก็เลยเอาดื่นสอง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ คักๆ บาดนี้ เป็นหยังมือเจ้าเป็นหยังอะนะ
ไม่
ไม้บาด
โดย
บาดขี้ดื้อบ่ ฮะ
ตึกเบ็ด
ตึกเวท
โดย
มีหยังตึกเวทไปตึกป่า
โดย
นึกว่าใส่เบ็ดกบนะ ดีแล้วเจ้าอันมันบ่เกาะเข้าเดึกๆเกาะเข้าเลิกได้ไปปะแน่หะ
มีดบาดอันไม้บาดเพิ่นดึงไม้
โอ้
ตอนเพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นก็
เล็บมือเล็บติ่งก็คือบ่ตัดแน่ล่ะเอ้ยป้าให้มันลำเฮารักษาบ่ได้
เฮาตัดแล้วมันหากระโปรง
มีแต่เล็บ
เป็นนักเรียนต้องรักษาเล็บมือเด้มันดำบ่ได้ คือว่าได้ครูนำบ้านเฮานี่มันก็เพิ่นก็บ่ได้ เข้มขัดปานใดเนาะ
โดย
แต่ว่าให้สะอาดเฮาเองหั้นแหละเพิ่นบ่บอกก็เฮาสะอาดเองเฮา
โดย
อนามัยเอง ตีน้ำแพบขัด แปรง ขัดดีๆเป็นจั่งใดห้องน้ำห้องในเจ้ายังใช้ดีอยู่บ่
โดย ใช้ดีอยู่
ลาดยังลงอยู่บ่
ลาดอยู่
นึกว่าน้ำยามฝนเนี่ยน้ำเต็มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังบ่เต็มเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดดีใจบ่
โดยใจ
ดีใจ เออ จั่งใดก็ให้น้องน้ำเพิ่นขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเด้อล่ะเด้อ
ขอบุญขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย เพิ่นซื้อเสื้อขาวให้ขอเพิ่นร่ำเพิ่นรวย เพิ่น ซื้อให้เท่าใดขอกลับไปหาเพิ่นเป็นร้อยพันเท่าเพิ่นเด้อสาธุ
โดย ก็น้องน้ำก็ได้ชุดใหม่แล้วเนาะงามแล้วบัดนี้
โดย
ก็อันคอเกาะน่ะแต่ว่าสิ้นมันยังบ่ได้แตกลูกแตกหยังติล่ะ
อันมันขาดอันนี้
ขาด
โดย
มันขาดแบบใดมันขาดตามลูกบ่
โดย
อ้าวมีตู้บ่ได้หยิบให้บ่เข็มหยิบให้ฮะ
หยิบก็ขาดคือเก่า
หยิบก็ขาดคือเก่า
โดย
อ้าวเป็นจั่งใดซะไผมาหยิบบ่ดีเท่านั้นแหละซะ
โดย
อันมื้อนี้ก็คือแบบใส่ชุดเก่าลงก่อนเนาะมื้อนี้
โดย
ผู้นี้เพิ่นบ่ได้เรียนมื้อนี้
โดย
มื้ออื่นเข้าเด้อมื้ออื่นเด้อ
โดย
ได้ชุดขาวส่งขาวเด้ โยกย้ายนั่งสำบายแม่นบ่
โดย
บางบ้านนี่คัดเป้า <laughs> โอ้ผมหากะตัดบางแลงนี่บ่ผมน่ะ
ตัดตอนสวยตัดตอนเช้า
ตอนสวย ประมาณจักโมง
8
8 โมง
โดย
เป็นโกนให้เลยเนาะ โกนโลนเลยแม่นบ่
โดย
เย็นจ้อยๆบาดนี้ ใครกลัวหกปกหู ไข้ล่ะบ่อาบแล้วบ่น้ำ
ยังอาบอยู่
หือ อาบคือผมยังติด <laughs> บ่ได้ล้างผมบ่บ่ได้ล้างหัว
บ่
เออ น้องน้ำก็คือห้องป.3เนาะปีนี้เนาะ
โดย
หรือว่าป.3แต่ใดมา
ป.3แล้วก็เข้าเช้านี้
ได้ขึ้นห้องใหม่บ่
โดย
ห้องใดบัดนี้
ป.3
ป.3คือเก่า
โดยเราก็ตอนนั้นเราบ่ได้ไปเข้าตอน
ตอนนั้นตอนปีนั้นแหละมันเป็นอันห้องหยังห้องป.2
โดย
โอ้ หรือว่าอันตกชั้นห้องป.3คือเก่า เป็นหยังคือว่าบ่ได้ไปล่ะ
โดย เพิ่นเซ็งห้องและแม่ตู้ไข้เลยบ่ได้ไป
รุ่นอันเพิ่นสอบเสังเอาคะแนนแบบขึ้นห้องขึ้นชั้นแล้วเจ้าบ่ได้ไป
โดย
โอ้
ไปแล้วเพิ่นเว้าว่ามื้ออื่นเอาเงิน10,000เอาไปเอาปึ้มติดตามเพิ่นว่า
โอ้แต่เจ้าบ่มีเงินไปก็เลยบ่ได้ลง
โดย
เอาปืนติดตามได้ไล่เลย
เขียนจดชื่ออะไรของน้องเรายังบ่ได้เฮ็ด
เพิ่นจดชื่อเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ต้องให้ติล่ะปืนติดตามเพิ่นให้อยู่บ่
เพิ่นให้เอาเงินไปให้เพิ่น เพิ่นเว้าเช้านี้
โอ้
เพิ่นเว้าว่าแล้วมื้ออื่นเอาเงินมาเด้อเอาเงินมาให้ค่าปึ้มติดตามเซ็งขึ้นแล้ว
โอ้ใครอยู่ดอกสัก10,000ก็ถือว่าเปิดเทอมเพิ่นหั้นแหละ
โดย
แต่ว่าปึ้มติดตามนี่อยู่นำครูตลอดเนาะ
โดย
โอ้พ่อพี่น้อง โอ้เนาะก็งงอยู่เรื่องนี้ก็มันปกติคือว่า หรือว่าฮอดม.เพราะว่าม.5เพราะว่าจั่งให้ปึ้มติดตามป.5เนาะ
เพิ่นว่าว่าขึ้นป.3แล้วเอาให้เลยเพิ่นว่า
โอ้
แล้วไปไว้กับครูป.3
พอแล้วก็เพิ่นเก็บไว้ก่อนเวลาจะไปเรียนทางอื่นน่ะเพิ่นให้ปึ้มติดตามนี้
โดย โดย
ก็ดีคือกันเพิ่นเก็บไว้ก็มันจั่งสิบ่ขาดบ่เพ เพิ่นรักษาอย่างดี เนาะ
โดย
ส่วนน้องเจ้าก็เรียนห้อง
ป.2
ป.2
โดย
เจ้าก็ป.3โอ้ยได้ไปพร้อมกันอยู่ดอกซั้น เจ้าก็รุดลายเอื้อยไปม.ปีนี้ก็ปีหน้าก็น้องก็ตามไปนำเนาะ
โดย
ตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
ผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุนเรื่องอันการร่ำการเรียนให้แล้วต้องตั้งใจเรียน
โดย
ให้มีความรู้ติดตัว
โดย
อย่างที่ได้บ่มีเงิน ส่งตัวเองเรียนก็เรียนฮอดม.6 ม.7
โดย
และหลังจากนั้นเจ้าก็ไปทำละทำการนั่นล่ะใหญ่เป็นสาวแล้ว
โดย
อยากเรียนต่อก็มาจ้างเข้าต่อเรียนวิชาอาชีพบัดนี้
โดย
ถ้าว่าบ่อยากเฮ็ดก็คือว่าจบเนาะ
โดย
ก็ยังใครว่าเราอ่านได้เขียนออก
โดย
เป็นไว้เป็นอึกแล้วบ่ได้
โดย
เรียนคือว่าสำคัญที่สุด ฮะผลสุดท้ายโดดได้พร้อมกันกับเอื้อยเนาะ โอ้ยเอื้อยบ่ได้นำเฮ้ยวานนี่เนาะมันก็เลยแบบ <laughs> สุดเลยบ่พอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
มื้อนี้มาพร้อมกันก็เลยเป๊ะเลยมื้อนี้ โต ไปอัน เปลี่ยนกับร้านเพิ่นก็ยังขายอยู่ผู้ลางคนเขาสิบ่ให้เปลี่ยน
โดย
ขายแล้วก็แล้วคือว่าแหละเพิ่นก็บ่มักยากก็ง่ายอยู่ คือว่าแหละใจลูกค้า เพิ่นก็แบบทางเอื้อยก็ซื้อเรื่อยหั้นนะ
โดย
ซื้อนำเพิ่นเรื่อย เพิ่นก็เป็นคนเวียดนามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบบมาเช่า ร้านขายอยู่ตลาดเซโนหั้นแหละเนาะเพิ่นก็เว้าง่ายขายง่ายอยู่ดอก มื้อนี้เด้ซะอันทางแม่ตู้บ่ได้ไปทางไหนบ่
บ่ เช้านี้เราไปส่งเรา
ส่งเจ้าเอ้าคือให้แม่ตู้ไปส่งนะ
โดย เพิ่นให้แม่ตู้ไปฝาก
ไปฝาก
โดย
โอ้อันผู้ปกครองต้องได้ไปเซ็นรับบ่
โดย
โดย ไปเซ็นรับ
โดย
แบบว่ามาส่งมามอบลูกหลานให้ทางครูเข้าร่ำเข้าเรียนแล้วแบบนี้บ่
โดย
โดย เด้อรถโถรถถีบเจ้าเด้ใช้ดีอยู่บ่
ได้ดีอยู่
ขี่ซ้อนกันเด้อมื้ออื่น
โดย โดย
ลองเบิ่งสองคนสิเป็นจั่งใดเจ้าอย่าเอาอันน่ะดินดำใส่เด้อ <laughs> เจ้าบวกน้องเด้อน้องน้ำดินดำน่ะมันทำให้เสียโซ่
โดย
มันบ่แม่นของมันมันสิใช้อิหยังนะอันนี้น่ะ เดี๋ยวก็บ่ค่อยรู้หรอก มันก็ทำให้โซ่แข็งบ่มันเฮ็ดให้ขาด
โดย
ม่อนดีแล้วว่าบัดนี้
ดีอยู่
ก็บ่เมื่อยปานใดถ้ามันม่อนเนาะ
โดย
โดย ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะจั่งใดก็ทางเอื้อยกลับก่อนเด้อ
โดย โดย
โดย สบายดี
สบายดี
โดยสบายดีโอเคพ่อพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะทางสาวนวลก็ได้เอาชุดนักเรียนพ่อพี่น้องมามอบให้ทาง น้องชายน้องน้ำแล้วก็น้องน้ำเนาะพี่น้องก็คนละชุดพ่อพี่น้องเอ้ยก็มื้อวานนี้ทางสาวนวลก็ซื้อมาบัดบ่ถือกับเพิ่นพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ใส่แล้วก็ถือลองมือแล้วก็พอดีเลยพ่อพี่น้องเนาะโดย ก็ทางที่ดีสาวนวลก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะที่ช่วยสนับสนุนเข้ามาพ่อพี่น้องก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความปรารถนาขอให้เพิ่นเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานต่อไปอีกเนาะพี่น้องเนาะโดยสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงพ่อพี่น้องเอ้ยโดยสาธุสาวนวลกันเนาะ โดยกับมื้อนี้ก็สาวนวลก็ลงมารอบบ่ายๆคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ออกไปตลาดแล้วก็กลับมาเนาะสาวนวลก็ ใช้เวลาสากเวทสากหยังแหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่แม่นว่ามาปึบมาซื้อมาปึบแล้วก็ลงมาให้น้องปึบเนาะโดยก็ยังเว้นอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องทางสนวนก็สิได้อำลาพาจากแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี